สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ คือบทเรียนจากชีวิตของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ค่ะ แต่เราจะมองในมุมที่อาจจะไม่ค่อยมีคนพูดถึงเท่าไหร่ คือมองผ่านสิ่งที่อาจจะดูเหมือนเป็นความล้มเหลวของเขานะคะ เราจะอ้างอิงจากเนื้อหาเรื่องบทเรียนความสำเร็จจากความล้มเหลวของไอน์สไตน์ค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ
คือภาพจำส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะเห็นไอน์สไตน์เป็นแบบอัจฉริยะใช่ไหมคะ ผู้ปฏิวัติวงการฟิสิกส์ไปเลย แต่ว่าข้อมูลที่เรามีเนี่ยมันชี้ว่าทางเดินของเขาก็ไม่ได้ง่ายเลยนะคะ
ใช่ครับ ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเลย
ตอนเด็กๆก็มีบันทึกว่าพูดช้า คุณครูก็มองว่าแบบอาจจะมีปัญหาหรือเปล่า
อืม ใช่ครับ
หรือแม้แต่ตอนสอบเข้าสถาบันเทคโนโลยีชื่อดังมากๆ ก็ยังสอบตกตั้งหลายวิชา
ยกเว้นฟิสิกส์กับคณิตศาสตร์นะ อันนั้นเก่งจริง
ใช่ค่ะ แล้วพอจบมาก็ยังหางานสอนไม่ได้ทันที ต้องใช้เวลาอยู่พักใหญ่เลย
ครับผม
เป้าหมายเราวันนี้เนี่ยก็คืออยากทำความเข้าใจว่า คนที่เจออุปสรรคแบบนี้ เขาพลิกสถานการณ์กลับมาได้ยังไง แล้วมันมีแง่คิดอะไรที่เราพอจะเอาไปปรับใช้กับชีวิตเราได้บ้างไหมคะ
ครับ คือสิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ จากข้อมูลที่เราดูเนี่ย คือไอน์สไตน์เขาไม่ได้มองว่าการสอบตกครั้งนั้น หรือว่าการที่ยังหางานประจำทำไม่ได้ในตอนแรก ๆ เนี่ย มันเป็นตัวตัดสินคุณค่าของเขาเลยนะ
อ๋อค่ะ
เขาไม่ได้จมอยู่กับคำถามที่ว่าแบบทำไมฉันไม่เก่งทำไมฉันแย่จัง แต่เขากลับมองหาทางอื่นคือแบบแล้วไงต่อดีล่ะ
อืม
และไอ้ช่วงเวลาที่คนอื่นอาจจะมองว่าว่างงานนั่นแหละครับ ก่อนที่เขาจะได้งานที่สำนักงานสิทธิบัตรหรือแม้กระทั่งเวลาว่างหลังเลิกงานจากที่นั่นก็ตาม
ค่ะ
กลายเป็นช่วงเวลาสำคัญมาก ๆ เลยนะ ในการบ่มเพาะความคิดของเขา เขาไม่ได้แค่ปล่อยเวลาให้ผ่านไป แต่เปลี่ยนมันเป็นเหมือนกับห้องทดลองในความคิดส่วนตัว
โห น่าสนใจจังค่ะ เปลี่ยนสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเกิดอะไรขึ้นข้างนอกอย่างเดียว แต่อยู่ที่ข้างใน อยู่ที่มุมมองว่าจะใช้เวลาใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ยังไงใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
แทนที่จะนั่งรอโอกาส เขากลับสร้างพื้นที่ให้ความคิดตัวเอง มันได้ทำงาน ได้เติบโต ถึงแม้ตอนนั้นจะยังไม่มีใครเห็นคุณค่าเลยก็ตาม
ใช่เลยครับ นั่นคือแก่นเลย คือเขาไม่ได้หยุดคิด ไม่ได้หยุดตั้งคำถาม เพียงเพราะว่าโลกภายนอกยังไม่ยอมรับหรือยังไม่เข้าใจสิ่งที่เขากำลังทำอยู่
อืม
มันสะท้อนให้เห็นว่าไอ้ความล้มเหลวในสายตาคนอื่นเนี่ย บางทีมันอาจจะเป็นแค่สัญญาณว่าเราอาจจะยังอยู่ในช่วงแบบบ่มเพาะตัวเองอยู่ หรือยังหาเวทีที่ใช่ไม่เจอ แค่นั้นเองก็ได้
เข้าใจเลยค่ะ
ถ้าเราจะเชื่อมโยงกับแนวคิดที่มันใหญ่ขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับ มันคือการเปลี่ยนมุมมองต่อความล้มเหลวไปเลย จากที่มองว่ามันคือคำพิพากษาว่าเราไม่ดีพอ ให้เปลี่ยนไปมองว่ามันคือข้อมูลคือ feedback อย่างหนึ่ง
อ๋อ
ซึ่งมีค่ามาก ๆสำหรับการเรียนรู้ แล้วก็เอาไปปรับปรุงพัฒนาต่อยอดได้
แสดงว่าเวลาเราเจอความผิดพลาดอะไรขึ้นมาเนี่ย แทนที่เราจะรู้สึกแย่หรือว่ามัวแต่โทษตัวเอง เราลองเปลี่ยนเลนส์ที่ใช้มองดู
ใช่ครับ ลองเปลี่ยนคำถามในหัวเราดู จากเดิมที่อาจจะถามว่าทำไมฉันถึงพลาดอีกแล้ว ลองเปลี่ยนเป็น เอ๊ะ ความพลาดครั้งนี้มันบอกอะไรเราบ้างนะ
อืม อืม
หรือแล้วเราจะเอาข้อมูลตรงนี้ไปทำอะไรต่อได้บ้าง มันคือการใช้ความล้มเหลวให้เป็นประโยชน์นะครับ เป็นจุดเริ่มต้นของการตั้งคำถามใหม่ๆ เพื่อจะไปต่อ ไม่ใช่หาเหตุผลเพื่อจะหยุดอยู่กับที่ หรือว่าโทษตัวเอง
ค่ะ
และนี่แหละครับผมว่าเป็นบทเรียนที่สำคัญที่สุดเลยนะจากเรื่องนี้ คือความล้มเหลวเนี่ยมันไม่ใช่ทางตัน ไม่ใช่จุดจบ แต่มันเป็นส่วนหนึ่งที่อาจจะจำเป็นด้วยซ้ำของกระบวนการค้นพบแล้วก็การเติบโต มันให้ประสบการณ์บางอย่างที่ลึกซึ้งนะ ที่คนที่เดินบนทางเรียบๆมาตลอด อาจจะไม่เคยได้สัมผัสเลยก็ได้
จริงด้วยค่ะ
มันมีประโยคหนึ่งในเนื้อหาที่เราคุยกัน ที่ผมว่ามันทรงพลังมากๆเลยนะครับ คือประมาณว่าฉันล้มแต่ฉันได้อะไรบางอย่างกลับมา ที่คนไม่เคยล้มไม่มีทางได้
โห
ใช่ครับ มันคือการพยายามหาคุณค่าหรือว่าบทเรียนพิเศษที่มันซ่อนอยู่ในประสบการณ์แย่ๆเหล่านั้น ถึงแม้ว่าตอนที่เจอมันอาจจะเจ็บปวดก็ตาม
เป็นมุมมองที่เปลี่ยนความรู้สึกแย่ๆ สิ้นหวัง ให้กลายเป็นโอกาสในการเรียนรู้ที่ไม่เหมือนใครได้จริง ๆ นะคะ มันเหมือนกับว่าพอเราสะดุดล้มเนี่ย มันอาจจะทำให้เราเห็นมุมใหม่ ๆ ที่เราไม่เคยสังเกตเห็นเลย ถ้าเราเดินไปตามปกติ
ใช่ครับ ใช่เลย
งั้นสุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายไว้นะคะ ให้ลองไปคิดต่อยอดจากสิ่งที่เราคุยกันวันนี้ คือถ้าหากวันนี้หรือวันข้างหน้า เราต้องเจอกับความผิดพลาดหรือความล้มเหลวอะไรก็ตาม ลองหยุดถามตัวเองดูสักนิดนี้นะคะว่า ประสบการณ์ครั้งนี้มันมอบบทเรียนหรือมุมมองอะไรที่คนที่ไม่เคยพลาด ไม่มีวันเข้าใจ